ปั้นดินเบาในบรรยากาศเย็นๆต้อนรับปีใหม่กัน มาเริ่มจากการทำฐานก่อนเลยนะ คุณครูจะเตรียมสีขาวเยอะหน่อยประมาณเกือบๆเท่าลูกปิงปอง เตรียมสีน้ำเงินและสีฟ้าออกมาไม่ต้องเยอะ เพื่อเอามาสร้างเป็นลวดลาย พอเอาสีน้ำเงินและสีฟ้าพันๆรอบๆเสร็จแล้ว ก็เอานิ้วกดๆเกลี่ยๆให้เห็นสีขาวเยอะหน่อยนะ จากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ หามุมที่มีลายสวยๆ เสร็จแล้วก็หาอะไรแบนๆมากดให้มันเป็นวงกว้างๆแบนๆ ที่คุณครูภรใช้อยู่ก็คือฝากระปุกพลาสติกนะ ทีนี้เราก็ได้ลวดลายของฐานที่สวยงามแล้ว ลวดลายฐานของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เรียกว่าเป็นลวดลายอิสระ ปั้นวงกลมสีเขียว ค่อยๆเล็กลงและวางสลับสีกัน เตรียมไว้ห้าลูก เริ่มจากลูกที่ใหญ่สุดก่อน กดให้แบนเยอะหน่อย จากนั้นลูกต่อๆมา วางอยู่ตรงกลางและกดเบาๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งห้าลูก ส่วนยอดบนสุดคุณครูจะใช้สีขาวนะคะ จะได้คล้ายๆกับมีหิมะเกาะอยู่ด้านบน เอาสีขาวกลิ้งเป็นรูปวงกลมก่อน แล้วกลิ้งปลายข้างหนึ่งให้แหลมเป็นรูปหยดน้ำ ติดสีขาวให้เป็นยอดด้านบนสุดเลย ทีนี้เราก็ประดับตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ หรือใครคิดไม่ออกจะทำแบบคุณครูก็ได้ นักเรียนคนไหนที่ชอบศิลปะอยากเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสองนะ มีสอนทั้งวาดการ์ตูนวาดภาพเหมือน การใช้เทคนิคสีต่างๆ การออกแบบและสอนงาน ดี ไอ วาย ด้วย คุณครูภรสอนเองทุกรอบ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรอบเรียนและราคาของคอร์สต่างๆได้ตามช่องทางนี้เลยนะ เดี๋ยวมาทำไม้เท้ากันต่อ เตรียมสีขาวกับสีแดงให้เป็นเส้นไว้ ใช้นิ้วมือซ้ายค่อยๆหมุน และมือขวาค่อยๆประคองให้มันเป็นเกลียว หมุนเพิ่มให้สีแดงกับสีขาวอยู่ในจังหวะที่สวยงาม จัดให้ได้รูปเป็นไม้เท้าก่อน ส่วนที่เกินออกมา แหลมๆ เราใช้กรรไกรตัดนะ ปลายของไม้เท้าจะได้มนลงทั้งสองข้าง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไม้เท้าไปติดที่ต้นคริสต์มาสกัน คุณครูจะปั้นลูกวงกลมๆ ด้วยสีต่างๆ ประดับตกแต่งให้ทั่วเลยนะ เสร็จแล้วเอาต้นคริสต์มาสไปวางบนฐานกัน คุณสมบัติของดินเบาเนี่ย ถ้ายังไม่แห้งเราสามารถประกอบติดกันได้เลย โดยไม่ต้องใช้กาว ปั้นดาวกันต่อนะ เตรียมสีเหลืองมาปั้นเป็นวงกลมๆ แล้วกดให้แบน จากนั้นค่อยๆเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้ง บีบดินให้เกิดเป็นปลายแหลมของดาวห้าแฉกนะ ค่อยๆบีบวนไปหลายๆรอบเลยให้ปลายแหลมของดาวเท่าๆกัน นักเรียนสามารถใช้ขอบของไม้จิ้มฟัน กดร่องข้างในให้ดูลึกขึ้นได้ ได้แล้วน้องดาวน่ารักมากๆ เอาไปประดับไว้บนยอดกันเลย สวยไหมนะ หมุนโชว์ตัวสักหนึ่งรอบ แล้วมาปั้น snowman กันต่อ เอาสีขาวมาปั้นเป็นวงกลมไว้สองลูก ลูกหนึ่งเล็กกว่า ลูกที่เล็กกว่าจะเป็นหัวของ snowman นะ เอาสีดำมาปั้นเป็นเม็ดเล็กๆสองเม็ด เอามาติดเป็นตา จากนั้นคุณครูจะจุดจมูกไว้นิดนึงจะได้รู้ตำแหน่งนะ เอาสีดำออกมาอีกนิดเดียว มากลิ้งให้เป็นเส้นยาวๆ ค่อยๆงอเป็นรูปตัวยูนะคะ แล้วตัดหัวตัดท้าย เอาไปติดในตำแหน่งของปาก เป็นรอยยิ้มที่สดใสทีเดียวเชียว snowman มีจมูกทำจากแครอท คุณครูจะใช้สีส้มกลิ้งเป็นรูปหยดน้ำแล้วมาติดในตำแหน่งของจมูก เสร็จแล้วเอาหัวไปติดกับตัวได้เลย กดเบาๆก็พอนะคะ งุ้ยน้องน่ารักมากๆเลย เอาสีแดงมาทำเป็นผ้าพันคอกัน กลิ้งให้เป็นเส้นยาวแล้วกดให้แบนลง ส่วนลายจะสลับกับเขียว สีเขียวจะเส้นเล็กกว่านะ ค่อยๆติดเป็นเส้นเฉียงๆ ทาบติดสลับกับสีแดง เว้นระยะห่างให้เท่าๆกัน ส่วนที่เกินใช้กรรไกรตัดออกนะ แต่ที่สำคัญนักเรียนต้องทำขนาดให้เท่ากับผ้าพันคอที่อยู่บนคอของ snowman ได้นะ อย่าใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไป ลองหยิบมาโค้งรอบๆคอของ snowman ดู แต่อย่าเพิ่งติดลงไปนะ ถ้ากว้างไปเราสามารถเอากรรไกรตัดเล็มออกได้ เดี๋ยวคุณครูจะทำส่วนปลายผ้าที่ห้อยออกมาก่อนนะ ตัดสักช่วงหนึ่ง เสร็จแล้ว ตัดตรงปลายให้เป็นแฉกๆ ทำเป็นปลายของผ้าพันคอ เอาไปติดที่ snowman เป็นปลายผ้าพันคอที่ห้อยอยู่ทางด้านซ้ายก่อน เสร็จแล้วเอาเส้นของผ้าพันคอที่เราทำไว้ มาติดบริเวณรอยต่อของหัวกับตัว ทำเป็นผ้าพันคอนะ ส่วนที่ยื่นออกมาก็ใช้กรรไกรตัดออก พยายามเกลี่ยให้ลายดูต่อเนื่องกัน คราวนี้เราจะมาปั้นที่คลุมหูกันหนาวให้กับน้อง snowman นะ คุณครูใช้สีชมพูอ่อนๆ ปั้นเป็นลูกวงกลมสองลูกเท่าๆกัน เอาสีฟ้าอ่อนกลิ้งเป็นเส้น กดให้แบน อย่าลืมกะขนาดให้พอดีกับศีรษะนะ ตรงไหนเกินก็ตัดออกไป เอาสีฟ้ามาดัดโค้ง แล้วติดสีชมพูที่ปลายทั้งสองข้าง ส่วนสีชมพูนั้นกดเบาๆให้แบนลงเล็กน้อยนะคะ ดินเบาเนี่ยเราสามารถผสมสีได้นะ สมมุติว่าถ้าเราไม่มีสีชมพู เราสามารถเอาสีขาวออกมาเยอะหน่อย ผสมสีแดงลงไปนิดหน่อย บีบให้เข้ากัน ก็จะได้สีชมพูนะ เวลาซื้อดินเบา ก็ซื้อสีขาวเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าสีขาวเราจะใช้เยอะจริงๆ แขนของ snowman จะทำจากกิ่งไม้นะคะ คุณครูใช้สีน้ำตาล กลิ้งเป็นเส้นไว้ก่อน แล้วค่อยตัดสั้นๆ เป็นแขนทั้งสองข้าง ฝากระปุกเนี่ยคุณครูใช้เป็นอุปกรณ์ปั้นหลักเลยนะ ถ้านักเรียนไม่มีใช้ไม้บรรทัดแบนๆใสๆแทนก็ได้นะ เอาแบบใสหน่อยเราจะได้เห็นว่าเรากลิ้งดินเบาได้ขนาดแล้วหรือยัง น้อง snowman เสร็จแล้วนะ น่ารักเกินไป เกินไป เกินไปแล้ว ปั้นเองชมเองซะแล้วครู ยังเหลือที่อยู่เลย เดี๋ยวคุณครูจะมาปั้นกล่องของขวัญกันต่อนะ เอาสีที่นักเรียนชอบมาปั้นเป็นกล่องของขวัญกันเลย เริ่มจากปั้นก้อนกลมๆเล็กๆ แล้วเอาอุปกรณ์มากดให้แบน พลิกแล้วกดทีละด้านจะได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ เช็คกะขนาดให้เรียบร้อยก่อนนะ อย่าให้กล่องใหญ่เกินไป จากนั้นปั้นโบกัน กลิ้งเป็นเส้นยาวๆสองเส้น แล้วกดเบาๆให้แบนลงเล็กน้อย จากนั้นทำตามคุณครูได้เลยนะ เวลาปั้นดินเบาเราเอาออกมาใช้ทีละนิดนะคะ ส่วนที่ไม่ได้ใช้เก็บไว้ในกระปุกหรือในถุง อย่าให้โดนลมนะ เพราะว่าถ้าโดนลมนานๆดินจะแข็งแล้วใช้งานไม่ได้ ถ้านักเรียนคนไหนชอบศิลปะ ชอบการวาดรูป การประดิษฐ์ และการระบายสี คุณครูภรมีทำคลิปสอนไว้เยอะเลย ทั้งทาง YouTube และทาง TikTok นักเรียนสามารถเลือกคลิปที่ชอบแล้วฝึกตามกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ใกล้เสร็จแล้ว มีใครดูจนจบบ้างนะ ใครยังดูอยู่พิมพ์คอมเมนต์คำว่า N Y แล้วส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ คุณครูอยากเห็นคนดูจนจบจังเลย ปีใหม่นี้ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุข คิดอะไรขอให้ทำสำเร็จทุกอย่าง มีสุขภาพแข็งแรง ไปไหนก็มีแต่คนรัก ตอนนี้คุณครูก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ออกมาน่ารักถูกใจคุณครูมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย